ONE ลุมพินี พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีเผยเคล็ดลับปราบก้องไกลเอนนี่มวยไทย พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี เปิดปีใหม่กลายเป็นคนใหม่ขึ้นเวทีแบบไร้ความกดดันทำให้ผลงานออกมาดีไล่ถล่มน็อกก้องไกลเอนนี่มวยไทย คว้าเงินโบนัสครั้งแรกมาครองสมใจ พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี มวยหมัดซ้ายแรงวัย 27 ปีจากพัทลุงเผยการกลับมาขึ้นชกบนเวทีแบบไร้ความกดดันคือเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้ตัวเองอัดน็อกก้องไกลเอนนี่มวยไทย คู่ปรับใจเด็ดวัย 25 ปีจากกับพิษณุโลกร่วงลงไปนอนในยก 3 แบบหักปากกาเซียน พร้อมรับโบนัส 350,000 บาทได้เป็นครั้งแรกในศึก ONE ลุมพินี 50 เมื่อคืนวันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาณสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา พันฤทธิ์ vs ก้องไกล ในปี 2566 พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารียอมรับว่าทำผลงานในศึก ONE ลุมพินีไว้ไม่ค่อยดีโดยเก็บชัยชนะได้แค่ครั้งเดียวจาก 4 ไฟต์แรกกลับมารอบนี้เขาจึงปรับปรุงตัวเองอย่างหนัก ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งให้เขากลับสู่เส้นทางแห่งชัยชนะสำเร็จ ตลอดทั้ง 4 ไฟต์ก่อนหน้านี้ผมกดดันตัวเองเยอะมากคิดว่าได้มาโชว์ฝีมือในรายการระดับโลกต้องทำให้เต็มที่สุดท้ายกลายเป็นกดดันตัวเองแต่ไฟต์นี้ผมปรับความคิดใหม่เตรียมตัวมาดีไม่มีตื่นเต้นอะไรทั้งสิ้นในใจคิดแค่ว่าต้องทำหน้าที่ให้เต็มที่ให้แฟนมวยได้ชมเกมที่สนุกสุดท้ายผมเอาชนะก้องไกลได้แบบสวยงามรู้สึกพอใจมากครับ พันฤทธิ์ vs ก้องไกล นอกจากได้ชัยชนะสวยงามสมดั่งใจพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารียังอดปลื้มไม่หายกับการคว้าโบนัส 350,000 บาทมาครองครั้งแรกได้สำเร็จโดยเตรียมนำเงินไปช่วยเหลือครอบครัวต่อไป ตอนที่ได้รับการชูมือผมคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จมากในไฟต์นี้ลบคำสบประมาทของหลายคนเยอะมากเพราะ 4 ไฟต์ที่ผ่านมาผมทำฟอร์มได้ไม่ดีเลยและเมื่อทราบว่าได้เงินโบนัสอย่างแรกผมคิดถึงหน้าพ่อกับแม่ผมทำให้พวกเขาได้มีเงินใช้หนี้เงินก้อนนี้สามารถช่วยครอบครัวของผมได้เยอะมากครับ พันฤทธิ์ตั้งเป้าทำปีนี้ให้ดีที่สุด ต่อจากนี้พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีพร้อมเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อพัฒนาฝีมือของตัวเองและทำผลงานให้ออกมาดีที่สุด โดยมีเป้าหมายใหญ่คือการคว้าสัญญานักกีฬา ONE มาครอง ผมจะไม่เอาเรื่องของปีที่ผ่านมากลับมาคิดอีกพร้อมเดินหน้าต่อไปเต็มที่เก็บประสบการณ์เอามาปรับใช้ทำให้ตัวเองดีขึ้นผมคิดว่าปีนี้ตัวเองยังมีอีกหลายจุดที่ต้องเร่งแก้ไขปรับเปลี่ยนทุกอย่างที่เคยทำผิดพลาดมาเพราะผมตั้งเป้าชัดเจนว่าอยากไปชกใน ONE แชมเปี้ยนชิพให้ได้ครับ สำหรับครั้งต่อไปศึก ONE ลุมพินี 51 คู่เอกนำรายการแรมโบ้เล็กชาอาจนบุญกลับมาทวงศักดิ์ศรีคืนพบกับโซเนอร์เซนมือปราบนักชกไทยจากตุรกีโดยเตรียมบู๊กันภายใต้กติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอ ขณะที่คู่เอกภาคอินเตอร์อวตารพีเคแสนชัย นักสู้ใจนักเลงพร้อมดับเครื่องชนมาฟลุตตูปิเยฟมวยเก่าหมัดโหดจากอุซเบกิสถานในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 20:30 น.รวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onefc.com และ Instagram ONEChampth.